สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมานำเสนอสื่อการเรียนรู้ในเรื่องไม่ยากถ้าอยากรู้จักการใช้เงินค่ะ เราจะมาเริ่มกันด้วยการทำแบบทดสอบวัดความสามารถในการจัดการเงินค่าขนมนะคะว่าเราสามารถจัดการเงินได้มากน้อยเพียงใดค่ะไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเรามีลักษณะนิสัยแบบนี้กี่ข้อกันค่ะ เริ่มต้นด้วยข้อแรกนะคะเมื่อได้รับเงินค่าขนมมาเราก็จะใช้จนหมดค่ะ ข้อ 2 เก็บเหรียญ 25 สตางค์ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้เอาไว้ในลิ้นชักเฉยๆค่ะ และข้อ 3 ถ้ามีของที่อยากได้ก็ต้องซื้อให้ได้ต่อให้ต้องยืมเงินเพื่อนก็ตามค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ถ้าเพื่อนมีของที่กำลังเป็นที่นิยมนะคะ เราก็ต้องไปหาซื้อมาใช้ด้วยค่ะ ข้อ 5 มีเงินทีไรก็จะใจดีอยากซื้อของเลี้ยงเพื่อนโดยที่ไม่มีสาเหตุนะคะ และข้อ 6 ใช้เงินกับการเล่นเกมหรือทำกิจกรรมต่างๆจนหมดค่ะ แล้วจึงขอเงินพ่อแม่เพิ่มตลอดเลยค่ะ ข้อ 7 นะคะ แม้สิ่งของนั้นจะไม่จำเป็น แต่ถ้าลดราคาก็ต้องซื้อมาไว้ให้ได้เลยค่ะ ข้อ 8 เงินหายเป็นประจำ ข้อ 9 ซื้อของที่ห้างทีไรลืมเอาใบเสร็จกลับมาทุกที ข้อ 10 คิดว่าการรอให้เป็นผู้ใหญ่ก่อนแล้วค่อยเก็บเงินก็ยังไม่สายค่ะ ข้อ 11 การช้อปปิ้งช่วยคลายอาการเศร้าหรือเสียใจได้ และข้อ 12 นะคะ คุณพ่อคุณแม่จะให้เงินทุกครั้งที่ต้องการ เราจึงไม่จำเป็นต้องวางแผนเก็บเงินไว้ในกรณีที่ฉุกเฉินค่ะ ข้อ 13 ค่ะ มีความเชื่อว่าของแพงคือของดีค่ะ ข้อ 14 คิดว่าของที่ซื้อมาแล้วยังไงก็ได้ใช้ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว จึงไม่ค่อยสนใจว่าใช้เงินไปตอนไหนค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ มักจะโดนบ่นอยู่บ่อยๆค่ะว่าเป็นคนไม่รอบคอบ เรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ สำหรับคนที่ตอบใช่ 10-15 ข้อนะคะ แสดงว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากค่ะ ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงินอย่างเร่งด่วน ถึงแม้การซื้อของที่อยากได้จะทำให้มีความสุขก็จริง แต่ถ้ายังมีพฤติกรรมการใช้เงินผิดๆ และไม่รู้วิธีจัดการกับเงินแบบนี้ต่อไป อาจทำให้เราหมดตัวและไม่มีเงินซื้อของที่จำเป็นต้องใช้จริงๆค่ะ การวางแผนใช้เงินที่ดีจำเป็นต้องผ่านการฝึกฝน มีประสบการณ์ และมีความอดทน ตอนนี้ยังไม่สายเกินไปที่จะพยายามฝึกฝนการใช้เงินนะคะ และสำหรับคนที่ตอบใช่ 4-9 ข้อค่ะ แสดงว่าก้ำกึ่งระหว่างความฟุ่มเฟือยและความมัธยัสถ์ค่ะ จะต้องเอาชนะความอยากใช้เงินให้ได้ ก่อนอื่นต้องรู้ว่าทำไมเงินถึงจำเป็นต่อเรา และทำอย่างไรเราถึงจะเก็บเงินและใช้เงินนั้นให้เกิดประโยชน์ เมื่อได้รับเงินค่าขนมมาสิ่งแรกที่เราทำคือวางแผนการใช้เงินและทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ แค่แก้ไขพฤติกรรมที่ไม่ดีบางข้อเราก็เป็นนักประหยัดรุ่นจิ๋วได้แล้วค่ะ และสำหรับคนที่ตอบใช่ 0-3 ข้อนะคะ เตรียมตัวเป็นนักประหยัดรุ่นจิ๋วได้เลยค่ะ มีความเป็นไปได้ว่าจะได้เป็นเศรษฐีในอนาคตนะคะ เพราะมีความสามารถในการจัดการเงินอย่างดีเยี่ยม หากได้เรียนรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น พร้อมทั้งมีการจัดการเงินที่ชาญฉลาดแบบนี้ รับรองว่าต่อไปจะเป็นเศรษฐีที่มีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกฎ2ข้อง่ายๆค่ะที่เราใช้ในการจัดการเงินอย่างชาญฉลาดนะคะ สำหรับกฎข้อที่1นะคะคือการตั้งงบประมาณอย่างละเอียดรอบคอบค่ะก่อนอื่นให้เขียนจำนวนเงินที่คาดว่าจะใช้เช่นค่าขนมซึ่งเป็นจำนวนเงินที่คาดเดาไว้ล่วงหน้าค่ะจากนั้นนะคะนำจำนวนเงินที่เหลือให้เขียนเป็นเงินฉุกเฉินกรณีมีของที่จำเป็นต้องใช้อย่างเร่งด่วนถ้าเราตั้งงบประมาณเช่นนี้เราจะใช้จ่ายเงินได้อย่างมีเหตุมีผลค่ะ และข้อ2นะคะคือการทำสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะเราต้องทำสมุดรายรับรายจ่ายให้เหมือนกับที่ผู้ใหญ่ทำสมุดบัญชีค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะแม้จะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อแต่เราจำเป็นที่ต้องทำค่ะเพื่อที่จะได้ใช้เงินอย่างมีแผนเราจึงต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้เป็นกิจวัตรหลังจากครบ1เดือนให้นำยอดเงินค่าใช้จ่ายกับงบประมาณที่ตั้งไว้มาเปรียบเทียบกันและวิเคราะห์ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น8วิธีการออมเงินค่ะ แม้จะประหยัดสักแค่ไหนนะคะแต่ก็ออมเงินไม่ได้ถ้าไม่รู้จักการวางแผนการใช้เงินค่ะ วิธีที่1การออมเงินก่อนใช้ค่ะการใช้เงินก่อนแล้วค่อยออมจากส่วนที่เหลือถือว่าเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะคะเพราะถ้าไม่วางแผนการใช้เงินแล้วก็เราก็จะใช้เงินที่คิดว่าจะออมจนหมดแน่นอนค่ะแต่ถ้าเรากำหนดจำนวนเงินที่ตั้งใจจะออมไว้ก่อนแล้วค่อยใช้เงินจากส่วนที่เหลือจะได้เงินที่ตั้งใจจะออมและมีเงินไว้ใช้อย่างประหยัดค่ะ วิธีที่2การตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นค่ะเคยได้ยินคุณแม่บ่นไหมคะในเรื่องค่าไฟที่แพงขึ้นเราสามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายเหล่านี้ได้ค่ะโดยการปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้นอกจากจะประหยัดเงินแล้วเรายังได้ช่วยกันประหยัดทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วยค่ะ วิธีที่3นะคะคือการทำบัญชีการใช้เงินค่ะ มาตรฐานของการออมเงินคือการทำบัญชีอย่างละเอียดต้องจดว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ใช้ทำอะไรบ้างและใช้ไปอย่างฟุ่มเฟือยก็จะรู้ได้ทันทีค่ะ แม้จะเป็นเงินแค่1บาทก็ต้องจดไว้เสมอนะคะ วิธีที่4นะคะคือการเลือกสินค้าดีราคาประหยัดค่ะ เวลาซื้อสินค้าต้องเลือกที่มีคุณภาพดีแต่ราคาประหยัดถ้าสินค้ามีคุณภาพและปริมาณเหมือนกันแต่ยี่ห้อต่างกันก็ควรเปรียบเทียบราคาดูว่าอันไหนถูกกว่าหรือเลือกสินค้าลดราคาถ้าเป็นอาหารก็ต้องดูวันหมดอายุด้วยค่ะ การทำแบบนี้จะช่วยให้มีเงินออมมากขึ้นค่ะ วิธีที่5คือการกำหนดเป้าหมายแล้วทำให้ได้ค่ะ กำหนดจำนวนเงินที่จะออมภายใน1ปีจากนั้นกำหนดเป้าหมายระยะสั้น1เดือน3เดือน6เดือนและ9เดือน เพราะถ้ากำหนดเวลานานเกินไปจะทำให้เราใช้เงินอย่างประมาทค่ะและลืมเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้การตั้งเป้าหมายระยะสั้นๆจะทำให้ตื่นตัวและใช้เงินอย่างประหยัดอยู่เสมอค่ะ วิธีที่6คือการตามล่าธนาคารดอกเบี้ยสูงค่ะถ้าเปรียบเทียบธนาคารของรัฐบาลกับธนาคารเอกชนธนาคารเอกชนจะมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าแต่มีความเสี่ยงมากกว่าธนาคารรัฐบาล จึงต้องเลือกให้ดีและคอยติดตามข่าวสารเรื่องดอกเบี้ยอยู่เสมอค่ะ วิธีที่ 7 นะคะ คือควรมีธนาคารประจำไว้ค่ะ ถ้าต้องทำธุรกรรมต่างๆผ่านธนาคาร เช่น ชำระค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ควรเปิดบัญชีธนาคารไว้1บัญชีค่ะ เพื่อชำระผ่านธนาคารเดียวกัน จะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะถึงวันครบกำหนดชำระเมื่อไหร่ และป้องกันการลืมอีกด้วยค่ะ วิธีสุดท้ายนะคะ คือการติดตามข่าวเศรษฐกิจค่ะ สถานการณ์การเมือง เศรษฐกิจ และสังคมเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จึงควรติดตามข่าวเศรษฐกิจทั้งในเรื่องอัตราดอกเบี้ย อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ เพื่อใช้ในการตัดสินใจออมเงินได้ดีขึ้นค่ะ หนทางสู่ความรวยจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะเราได้ตั้งมั่นใน2เรื่องที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือการประหยัดหรือการระมัดระวังในการใช้จ่ายค่ะ เพราะถ้าเราใช้จ่ายน้อยลงเราก็จะมีตังค์เก็บมากขึ้น เราก็จะรวยขึ้นได้ค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือการหาเงินเพิ่มค่ะ